ก็สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วก็คิดถึงกันไหมเอ่ยผมหายจากโควิดแล้วนะครับ ก็จะกลับมาทำแบบปกติแล้วล่ะ แต่หลังจากวันเสาร์น่าจะได้ทำแบบเต็มที่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้รับอนุญาตให้สอบแบบปกตินะ ไปสอบแยกเดี่ยววันเสาร์เอานะ ถ้าจะงงๆเมาๆหน่อยก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ไม่ได้ทำนาน ไปชมกันเลย สื่อถูเว่ยต้องสูญเสียบริษัทเพียงเพราะปล่อยวิดีโอ ใครกันที่มีอำนาจพอที่จะกดดันตระกูลสื่อถูได้แบบนี้ ต้นตอของเรื่องนี้คืออะไร ศัตรูที่ซ่อนอยู่ในเงามืดคือใครกันแน่ อันที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ก็แค่เสียหน้าไปนิดหน่อยเอง ไม่ต้องกังวลไปหรอก เดี๋ยวมันก็จบแล้ว ใครกันที่มันทำแบบนี้กับคุณ บอกฉันทีว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ นี่ที่นายโกรธเพราะฉันงั้นหรอ เจ้าเด็กโง่อย่าไปคิดมากเลย ด้วยความสามารถในปัจจุบันของนายมันยังไม่เพียงพอหรอกที่จะจัดการกับเขา รอถึงวันที่นายแข็งแกร่งมากกว่านี้ เดี๋ยวนายก็จะรู้มันเอง ฉันไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใคร เธอช่วยฉันมามากพอแล้ว ฉันจะสามารถตอบแทนเธอได้ยังไง ฉันอยากจะแบ่งซื้อหุ้นยาเชียงเฉินของนาย แต่นายไม่สามารถให้ฉันได้ เพราะงั้นก็ลืมๆมันไปเถอะ ฉันสามารถทำให้คนในตระกูลเฉินคนใดคนหนึ่งสามารถมีชีวิตได้เกิน100 ปี อะไรกันนี่นายไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม ตราบใดที่ไม่ตายเพราะอุบัติเหตุ ฉันสามารถทำมันได้ นี่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้จริงๆงั้นหรอ มันจะน่าเหลือเชื่อเกินไปแล้ว นี่มันเรื่องใหญ่เกินไปแล้ว ฉันต้องกลับไปปรึกษาคนที่ตระกูลก่อน วันนี้พอแค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่วันหลังนะ ฉันได้ยินมาว่าตระกูลสื่อถูค่อนข้างไกลจากตงเฉิน คุณต้องการให้ฉันจองตั๋วเครื่องบินให้ไหม ตั๋วอะไรกัน ฉันมีเครื่องบินส่วนตัว นอกจากนี้แม้ว่านายต้องการที่จะทำมัน แต่นายก็ไม่สามารถทำมันได้หรอกนะ เพราะเที่ยวบินทั้งหมดของตงเฉินเต็มแล้ว เที่ยวบินทั้งหมดในตงเฉินเต็มงั้นเหรอ ทำไมกันล่ะ อิทธิพลของยาชิงเฉินนั้นมันมากเกินกว่าที่นายจะจินตนาการได้เลยล่ะ และภาพก็ได้ตัดมาที่ตระกูลหนิง พ่อหนุ่มไม่ใช่ว่าเธอกำลังยุ่งกับยาชิงเฉินงั้นหรอ เธอมาทำอะไรที่นี่ ตาแก่หนิงการสอบสวนเป็นอย่างไรบ้าง คุณรู้ไหมว่าไอ้เวรนั่นเป็นใคร ใครกันที่มันพยายามที่จะเล่นงานฉันครั้งแล้วครั้งเล่า พ่อหนุ่มฉันขอแนะนำนายเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าไปสนใจมันและพัฒนาความแข็งแกร่งของนาย ความอดทนนั้นสำคัญยิ่งกว่า ไม่เพียงแค่สื่อถูเว่ยแต่ตาแก่เหน่งก็พูดเช่นเดียวกัน บุคคลนี้คือใครกัน ฉันไม่สามารถจัดการกับเขาได้ด้วยความสามารถของฉันในปัจจุบัน แทนที่จะนึกถึงศัตรู นายควรให้ความสำคัญกับยาชิงเฉินมากกว่า ไม่ใช่แค่กองกำลังภายในประเทศเท่านั้นที่คอยจับตาดูเม็ดยาของนาย แต่กองกำลังต่างชาติก็ไม่ต่างกัน จำนวนสายลับต่างชาติที่ถูกจับได้นั้นมีจำนวนหลักสิบเลยละ สายลับ นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงบอกนายซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าให้อดทน เนื่องจากยาของนาย รัฐบาลของทุกประเทศได้เริ่มกดดันจีน โดยหวังว่าจะได้รับยาส่งออกไปยังประเทศของตน พวกเขายังส่งสายลับจำนวนมากมาอย่างลับๆ แม้ว่าฉันจะไม่รู้จุดประสงค์เฉพาะของพวกเขา แต่ว่ามาเพื่อยาชิงเฉินอย่างแน่นอน นายไม่ได้สังเกตเลยหรอ ว่ามีคนจำนวนมากมาที่ตงเฉินเมื่อเร็วๆนี้ และยังมีชาวต่างชาติจำนวนมากขึ้นอีกด้วย ในบรรดาสายลับส่วนใหญ่ที่จับได้เป็นการแข่งขันบิดเบซิน ไอ้พวกนี้พยายามจะสร้างความวุ่นวายให้ประเทศจีนของเรา คำอธิบายนะครับ บิดเบซินก็คือคำเยาะเย้ยชาวญี่ปุ่น ซึ่งชาวจีนทางตอนเหนือส่วนใหญ่เขามักจะใช้กันนะครับ การแข่งขันบิดเบซิน บ้าจริง พวกเขามายุ่งกับประเทศของเราตั้งแต่ยุคนี้แล้วงั้นหรอ ช่างน่ารังเกียจจริงๆ ยุคนี้ <coughs> ขอโทษทีฉันหลุดปากนะ <laughs> ในอนาคตประเทศต่างๆ จะรวมตัวกันเป็นพันธมิตร พันธมิตรเอเชียถูกครอบงำโดยจีน แม้ว่าลุ่มน้ำขนาดใหญ่จะเป็นส่วนหนึ่งของเอเชีย แต่ก็จะเป็นอุปสรรคต่อประเทศจีนของเราเป็นทวีคูณ พวกเขาคิดว่าคนผิวขาวเป็นเผ่าพันธุ์ที่เหนือชั้น และพวกเขาเต็มไปด้วยความคิดที่จะออกจากเอเชียและเข้าสู่ตะวันตก ข้างในนี้เป็นรูปของผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นสายลับ ฉันคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์มากสำหรับนาย อย่างไรก็ตามนายควรระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชาวต่างชาติ และให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของตัวเองด้วย ฉันจะทำตามละกัน เอาล่ะ มาคุยเรื่องที่มีความสุขกันเถอะ ฉันไม่ได้บอกหรอกว่าจะทำให้คุณมีชีวิตเกิน100 ปี เอาล่ะ รับนี่ไป เพียงแค่กินยาเม็ดนี้ ไม่หรอก ฉันจะสอนชุดออกกำลังกายให้คุณในภายหลัง แล้วมันจะไม่มีปัญหาใดๆ ให้คุณใช้ยานี้ในภายหลัง ก่อนที่คุณจะใช้ ให้คุณเตรียมถังขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำร้อน และแช่ในนั้น ปล่อยให้น้ำเย็นลงแล้วเปลี่ยนน้ำ เป็นการดีที่สุดที่จะรักษาอุณหภูมิน้ำให้ถึง 40 องศาเป็นเวลา 1 ชั่วโมง นี่พ่อหนุ่ม นายวางแผนที่จะขายเม็ดยานี่ เหมือนกับที่นายจะขายเม็ดยาชิงเฉินหรือไม่ ไม่ ผมจะไม่ขายมันอย่างแน่นอน ทำไมกันล่ะ สิ่งนี้สามารถเป็นประโยชน์อย่างมากกับมวลมนุษยชาติ อันที่จริงสิ่งที่ฉันทำมันขัดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า ชีวิตของทุกคนมีเส้นทางเป็นของตัวเอง ทำไมฉันจึงต้องเข้าไปยุ่งด้วย การฆ่ามากเกินไปจะนำมาซึ่งความโชคร้าย และเปลี่ยนความคาดหวังในชีวิตเช่นกัน ก็จบไปด้วยดีนะครับผมก็ไอประโยคที่ผมไม่แปลไม่ใช่ว่าผมแปลไม่ได้นะครับ แต่มันเป็นการเหยียดธงของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นการบูลลี่ธงของประเทศญี่ปุ่นนะ ก็หลังจากนี้สปีดคลิปก็จะลดลงไปน่าจะประมาณนึง แล้วก็จะกลับมาเป็นปกติหรืออาจจะมากกว่าเดิมในช่วงเวลาวันหลังจากวันเสาร์นะครับ น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะ ที่ผมจะทำคลิปเร่งทำคลิปให้มันเร็วขึ้นนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปละบายรักนะครับผม